กราบเรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีและขอเลื่อนวิทยฐานะทุกท่าน ข้าพเจ้านายสุไลมาน อาแว ดำรงตำแหน่งครูวิทยฐานะครูชำนาญการ จากโรงเรียนบ้านปะดะดอ ก่อนอื่นขออนุญาต เล่าถึงประวัติการศึกษา ข้าพเจ้าสำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสายบุรีอิสลามวิทยา อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี และสำเร็จการศึกษาในระดับอุดมศึกษาปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาพละศึกษา จากสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตยะลา ขออนุญาตนำเรียนถึงบริบทของโรงเรียน โรงเรียนบ้านปะดะดอ สังกัดอยู่ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 125 คน มีข้าราชการครู 10 คน และมีพนักงานราชการ 2 คน โรงเรียนบ้านปะดะดอตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลนานาค อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ติดกับชายแดนมาเลเซีย ในฝั่งของอำเภอตากใบ นักเรียนที่นี่จะนับถือ ศาสนาอิสลาม 100% ชุมชนที่นี่ก็จะเป็นชุมชนอิสลาม 100% นักเรียนที่นี่ ยังได้รับอิทธิพลในด้านภาษาจากประเทศมาเลเซีย ซึ่งนักเรียนสามารถพูดภาษามาเลเซียได้ นั่นก็คือภาษามลายู ภาระหน้าที่ที่ตนเองรับผิดชอบ ข้าพเจ้าได้รับผิดชอบในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และยังได้เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา และได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้างานฝ่ายบริหารงานทั่วไป สภาพปัญหาในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาพละศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากที่ข้าพเจ้าได้ทำการเรียนการสอนในรายวิชาพละศึกษาในเรื่องของทักษะกีฬาพื้นฐานทักษะพื้นฐานของกีฬาวอลเลย์บอลนั้น ผลปรากฏว่า นักเรียนยังขาดทักษะในเรื่องของการเสิร์ฟลูกมือล่างที่ถูกต้อง ดังนั้นข้าพเจ้าได้เกิดแรงบันดาลใจที่จะนำเอาแบบฝึกมาใช้เพื่อพัฒนาทักษะ การเสิร์ฟลูกมือล่างให้กับนักเรียน ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาพละศึกษา ข้าพเจ้าได้เล็งเห็นว่าการเสิร์ฟเป็นสิ่งที่สำคัญ สำหรับการเล่นกีฬาวอลเลย์บอล เพราะการเสิร์ฟที่ดีนั้น สามารถสร้างโอกาสในการทำคะแนนให้กับทีมได้ และยังสามารถสร้างความกดดัน ให้กับทีมฝั่งตรงข้ามได้ การเสิร์ฟวอลเลย์บอลมือล่าง จะต้องใช้เทคนิคที่ถูกต้อง และความแม่นยำ ในการควบคุมบอล หากนักเรียนได้รับการฝึกฝนทักษะนี้อย่างสม่ำเสมอ นักเรียนก็จะสามารถพัฒนาทักษะการเสิร์ฟลูกมือล่างให้ดียิ่งขึ้น และยังสามารถสร้างความมั่นใจในการเล่นกีฬาวอลเลย์บอลต่อไป ในการจัดกิจกรรมการเรียนในครั้งนี้ ข้าพเจ้าได้เลือกรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งจะเน้นกระบวนการเรียนรู้มากกว่าเนื้อหาวิชา เพื่อช่วยให้นักเรียนมีการสร้างความรู้ได้ด้วยตนเอง โดยการลงมือปฏิบัติ เพราะการที่นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเองนั้น จะเกิดการเรียนรู้ได้ดีที่สุด และการปฏิบัติซ้ำๆ จะทำให้นักเรียนเกิดความชำนาญ จนกลายเป็นทักษะติดตัว และยังสามารถนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในครั้งนี้ ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้แบบ 5 ขั้นตอนตามหลักของวิชาพละศึกษา 1. ขั้นเตรียม ข้าพเจ้าได้ทำการเช็คจำนวนของนักเรียน และได้ทำการเช็คสุขภาพร่างกายของนักเรียนว่านักเรียนนั้นมีสุขภาพที่พร้อมจะเรียนในคาบนี้มากขนาดไหน และข้าพเจ้าได้กระตุ้นนักเรียนโดยการอบอุ่นร่างกาย ยืดกล้ามเนื้อเพื่อให้นักเรียนนั้นได้รู้สึกตื่นตัว 2. ขั้นอธิบายและสาธิต ข้าพเจ้าได้อธิบายการเสิร์ฟลูกมือล่างที่ถูกต้องให้กับนักเรียนได้ฟัง และได้สาธิตการเสิร์ฟลูกมือล่างให้กับนักเรียนได้ดู โดยการสาธิตของข้าพเจ้านั้น ข้าพเจ้าสาธิตท่ายืน ท่าเตรียม เท้านำ เท้าตาม และก็การเหวี่ยงแขนที่ถูกต้องให้กับนักเรียนได้ดู 3. หลังจากที่ข้าพเจ้าได้ทำการอธิบายและสาธิตให้กับนักเรียนแล้วนั้น ข้าพเจ้าได้ให้นักเรียนลงไปฝึกปฏิบัติตามที่ข้าพเจ้าได้สาธิตเอาไว้ โดยอันดับแรกข้าพเจ้าให้นักเรียนฝึกเสิร์ฟลูกมือล่างมือเปล่า โดยที่ยังไม่มีบอล เพื่อให้นักเรียนฝึกท่ายืน เท้านำ เท้าตาม และการเหวี่ยงแขนที่ถูกต้อง หลังจากที่ฝึกมือเปล่าเสร็จนั้น ข้าพเจ้าก็ได้ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติโดยมีบอล โดยที่ข้าพเจ้าแบ่งการฝึกเป็น 3 ระยะ ก็คือระยะ 3 เมตร ระยะ 6 เมตร และระยะ 9 เมตร อันดับแรกให้นักเรียนฝึกในระยะ 3 เมตร เพื่อให้นักเรียนได้สร้างความคุ้นเคยกับลูกบอล ได้บังคับทิศทางของลูกบอล หลังจากที่นักเรียนฝึก 3 เมตรเสร็จ ข้าพเจ้าก็ให้นักเรียนฝึกในระยะ 6 เมตร เพื่อให้นักเรียนได้เพิ่มแรงที่มากขึ้น บังคับทิศทางให้ดีขึ้น หลังจากนักเรียนฝึก 6 เมตรเสร็จ ข้าพเจ้าก็ได้ให้นักเรียนฝึก 9 เมตร ในระยะ 9 เมตร ซึ่งเป็นระยะที่ใช้ในการแข่งขันจริง 4. ขั้นนำไปใช้ หลังจากที่นักเรียนได้ทำการฝึกปฏิบัติเสร็จ ข้าพเจ้าก็ให้นักเรียนมาทดสอบโดยการเสิร์ฟในระยะ 9 เมตร โดยข้าพเจ้าให้โอกาสนักเรียนคนละ 3 ครั้ง 5. ขั้นสรุป หลังจากที่นักเรียนได้ทำการทดสอบ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้าพเจ้าก็ได้ให้นักเรียนทำการยืดกล้ามเนื้อผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลังจากที่ได้เรียนมาได้ฝึกมาก็ให้นักเรียนได้ยืดกล้ามเนื้อหลังจากทำการฝึกเสร็จ และได้พูดคุยกับนักเรียน ถามถึงสภาพปัญหา และได้อธิบายถึงความสำคัญของการเสิร์ฟว่ามีความสำคัญอย่างไรให้กับนักเรียนได้รู้ได้ทราบ และหลังจากนั้นก็ได้นัดแนะนักเรียน ว่าหลังจากที่เราเรียนเสร็จจะมีการทำแบบทดสอบ หลังจากที่เราเรียนเสร็จก็คือแบบทดสอบหลังเรียนให้กับนักเรียน สุดท้ายจากการที่นักเรียนได้ฝึกการเสิร์ฟมือล่างอย่างถูกวิธีนั้นทำให้การเสิร์ฟของนักเรียนมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งทางด้านทิศทาง การออกแรงเพื่อให้ลูกบอลไปยังจุดหมายที่นักเรียนกำหนดสำหรับคลิปนี้ ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีและขอเลื่อนวิทยาฐานะทุกท่านสำหรับการรับชมและรับฟังในครั้งนี้ขอขอบคุณครับ